สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถสวยๆแบบนี้ต่ายไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว รู้ๆกันอยู่ รถสวย รถดี ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆคิดถึงต่ายพี่ ต่ายคนนี้ไม่ทำให้พี่ผิดหวัง อยากได้รถมือสองสวยๆ ติดต่อต่ายได้โดยตรงเลยนะครับพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับผมเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อน กดติดตามต่ายสักนิดนะครับ ช่องทางนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วพี่จะไม่ผิดหวังกับคำว่า เอ้ย รถมันสวยจริง รถมันใหม่ๆจริง รถมันไม่น้อยจริง รถมันการันตีได้จริง เนี่ยนะครับ วันนี้ต่ายนำเจ้า NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อย Calibre เกรด E ไมล์ สองหมื่นสองพัน โล มาให้พี่ชมมาให้พี่เลือกที่สำคัญ เกียร์ธรรมดาไมล์ สองหมื่นสองพัน โล เท่านั้นเองพี่เป็นเจ้าของได้ไม่ยากด้วยเงินเพียง เก้า บาท ออกรถจบทุกอย่างผ่อนไม่ถึงหมื่น ขายไม่ถึง ห้าแสน เดี๋ยวต่ายพาชม พาดู พาชมรอบคัน พาดูทุกอย่างห้องเครื่องห้องโดยสาร แม้กระทั่งเรทผ่อนอัตราการขายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นปีใหม่ๆไม่น้อยๆ ปีจดทะเบียน สองพันสิบเก้า พี่ ไปเข้าเรื่องชมรถ เนี่ยแหละครับเจ้านิสสันนะครับ Navara เอ็น พี สามร้อย สี่ ประตู เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สุดไม่สุดไม่รู้แต่ขายถูกแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากได้รถที่สวยแบบนี้ตัว Calibre ตัวสูง สี่ ประตู เกียร์ธรรมดา กล้องหลังโรงงาน บันไดข้างโรงงานกันชนหลัง บันไดหลังอะไรทุกอย่างแม็กไลเนอร์ มาครบมาเต็มที่สำคัญมีทุกอย่างให้พี่แล้ว สีขาวสวยๆ แบบนี้กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นแต่ได้มาแล้วอยากให้พี่ๆได้ชม ได้ดูใครที่ชอบ NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อย สี่ ประตูอยู่แล้วหาอยู่ต่ายมีสีขาวคันนี้ ปีจดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา สองหมื่นสองพัน โล ขายไม่แพงด้วยขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อน เก้าพัน บาท อัตราผ่อน เจ็ด ปี เนี่ยแหละครับ ใช้เงิน เก้า บาท ไม่ใช้เลยก็ได้ ไม่เป็นไร เครดิตดีฟรีดาวจัดเต็มได้แน่นอนนะครับ หรือจะดาวเยอะดาวน้อย หรือจะซื้อสดติดต่อต่ายครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ได้รถยนต์มือสองสวยๆ ที่รับประกันว่าไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำแน่นอนต่ายมีทุกอย่างให้พี่ดูให้พี่เลือกทุกยี่ห้อด้วย คันนี้ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา สองหมื่นสองพัน โลขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน บาท เจ็ด ปี เนี่ยแหละครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ทุกอย่างโรงงานหมด แม็กไลนงไลเนอร์ แม็กล้ออัลลอยอะไร โรงงานแท้การันตีออกจากห้างยังไง วันนี้ต่ายนำมาขายพี่ๆ แบบนั้นจริงๆ ที่สำคัญ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน บาท เจ็ด ปีได้ด้วย ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะมาโชว์กันเลยนี่ห้องเครื่องเป็นไงเป็นไงล่ะงามไหมครับงามไหมล่ะบอกแล้วของสวยของสดของดีนี่มีทุกอย่างอะ เอ บี เอส Airbag เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo เชื้อเพลิงดีเซลช่วงนี้สบายด้วยน้ำมันเริ่มถูกลงแล้วหาไม่ยากพี่กล้องหลังพร้อมเกียร์ธรรมดาจอพร้อมแอร์เออมีหมดแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าที่สำคัญเดี๋ยวไปดูพวงมาลัยต่อ ออปชั่นมาเยอะมาก กระบะสี่ประตูนะครับสีขาวกับเจ้า NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อยเบาะผ้านะครับเกรด E คันนี้เบาะผ้าแต่ฟังก์ชันพวงมาลัยสบายเร้าใจหรูหราหรูหรามากพี่นะออปชั่นต่างๆเลยนี่เน้นพวงมาลัยเลยครับท่าน นะพวงมาลัยแบบนี้เลย cruise control control ต่างๆลูกเครื่องเล่นเครื่องเสียงรับโทรศัพท์โอ้โหควบคุมความเร็วกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าทุกอย่าง perfect ที่สำคัญแน่ปุ่มสตาร์ทอีกต่างหากพี่กุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทบอกแล้วว่าเอามาเต็มนะในเกรด E คันนี้ Calibre สีขาวปีสิบเก้า สองหมื่นสองพัน โล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอัตราผ่อน เก้าพัน บาทต่อเดือนระยะเวลาผ่อนเจ็ดปีที่สำคัญติดต่อต่ายได้โดยตรงนะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก หรือพี่มากันแล้วเรียกใช้งานน้องคนนี้ได้เลยรับรองพี่ได้รถสวยได้รถดีต่ายยินดีให้บริการแน่นอนนะครับไม่มีคำว่าอืมไม่ได้นะไม่ได้ทุกอย่างต้องได้เข้ามาแล้วพี่ต้องได้รถยนต์มือสองสวยๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยพี่เจ้า NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อยนะครับตัว Calibre ตัวสูงนะทุกอย่างเดิมโรงงานหมดสีเดิมโรงงานหมดไม่ได้ทำไม่ได้เก็บไม่ได้สาด ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นขายอย่างเดียวขัดสีฉวีวรรณขัดภายในขัดภายนอกขัดห้องเครื่องล้างทุกอย่างขายให้พี่เพราะไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน โลในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เก้าพัน บาทเจ็ดปีครับผมสวัสดีครับ